ไทยขาดดุลนำเข้าน้ำมันปุ๋ยเคมี พาณิชย์เร่งเครื่อง ดันส่งออกครึ่งหลัง มั่นใจดันส่งออกโต้ทะลุเป้าหมาย เรามาติดตามข่าวสารสถานการณ์น้ำมันและปุ๋ยเคมีกันต่อเลยนะครับ การนำเข้าน้ำมันและปุ๋ยนะครับที่แพงลิบฉุดไทยนะครับขาดดุลการค้าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับทะลุ 7.4 หมื่นล้านบาทนะครับใน 5 เดือนแรกนะครับขาดดุลไปแล้วถึง 200,000 ล้านบาท ทางพาณิชย์นะครับมั่นใจดันการส่งออกนะครับโต้ทะลุเป้าหมายถึง 5% กว่ารายได้นะครับ 9 ล้านล้านบาท ซึ่งส่งทูตพาณิชย์นะครับทุกตลาดเร่งเครื่องครึ่งปีหลังนั่นเองครับ พร้อมผนึกเอกชนนะครับให้ลุยหน้าต่อได้เลยครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าการค้าระหว่างประเทศของไทยนะครับในเดือนพฤษภาคมปี 2565 ว่าในเรื่องของการส่งออกของประเทศไทยนะครับส่งออกถึง 25,509 ล้านเหรียญสหรัฐและขยายตัวนะครับเพิ่มถึง 10.5% มูลค่าถึง 25,509 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แต่หากคิดเป็นเงินบาทนะครับมูลค่าจะอยู่ที่ 854,371 ล้านบาทนะครับซึ่งขยายตัวเพียง 19.3% นั่นเองครับ สำหรับทิศทางการส่งออกของประเทศไทยนะครับยังไปได้ดีในส่วนของโอกาสในปีนี้นะครับจะเกินเป้าถึง 9 ล้านล้านบาทจากความต้องการสินค้าทั่วโลกนะครับเพิ่มอย่างต่อเนื่อง สำหรับการผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการการควบคุมโควิด -19 นะครับแผนเชิงรุกของกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับภาคเอกชนทำให้การส่งออกทุกหมวดสินค้านะครับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และเชื่อว่านะครับในส่วนของแนวโน้มการส่งออกมีโอกาสขยายตัวเกินเป้าที่วางไว้ 5% นะครับจากปีก่อนนะครับที่มีมูลค่า 8.5 ล้านล้านบาท โดยสั่งการให้ทูตพาณิชย์ทั่วโลกนะครับทำแผนเชิงรุกนะครับและเชิงลึกเพื่อผลักดันในเรื่องของประเทศนะครับการนำเข้าสินค้าและให้กำหนดในเรื่องของไฮไลท์สินค้านะครับเฉพาะที่จะสามารถเพิ่มการส่งออกด้วยและนำมาหารือนะครับกับภาคเอกชนเพื่อทบทวนในเรื่องของแผนนะครับและเป้าหมายการส่งออกใหม่อีกครั้ง สำหรับการส่งออกนะครับที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2565 มาจากสินค้าเกษตรนะครับและอุตสาหกรรมทางการเกษตรนะครับที่เพิ่มขึ้นถึง 4.1% โดยสินค้าที่สำคัญนะครับ เช่น ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมันสำปะหลังนะครับ ถึง 81.4% เลยทีเดียวครับ และผลไม้นะครับเพิ่มขึ้นถึง 28.7% ในส่วนของข้าวนะครับ ปีนี้คาดการณ์ว่าการส่งออกจะดีกว่าปีที่แล้ว ล่าสุดนะครับเพิ่มขึ้นถึง 24.7% ในส่วนของสินค้าหมวดอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ เพิ่มขึ้นถึง 32.7% จากน้ำตาลทรายนะครับที่เพิ่มขึ้นถึง 171.2% นั่นเองครับ ทางด้านนายรณรงค์ภูมิพิพัฒน์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า ได้กล่าวว่านะครับ การนำเข้าที่มีมูลค่าสูงนะครับ และไทยได้ขาดดุลการค้า เป็นผลราคาสินค้าที่ไทยนะครับนำเข้ามีราคาสูงมาก เป็นการขาดดุลในแง่ของมูลค่า ไม่ได้เป็นเพราะมีการนำเข้าในปริมาณที่สูงกว่าปกตินะครับ เช่นนะครับ น้ำมันปุ๋ยเคมีนะครับ หรือเคมีภัณฑ์ที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ